มาจากนะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
หลังจาก ที่เขาไปรู้สึก หลังจากที่ห่างเหินกันไปนานมากราวๆสัปดาห์หนึ่งเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมช่วงเปิดเทอมปิดเทอม เทอมอีกแล้ว เอาไปไม่ต้องเก๊กแล้วตอนนี้เอาไปเห็นตัวเองยัง
ไม่เห็นอะยังไม่เห็นเลย
เอาไปยังไม่เห็นตัวเองทีเหรอ
ลองกดแต่งตัว
เนี่ยจะมารีวิวบ้าน ใช่เนื่องจาก เราไม่เล่น MeepCity นานมากแล้วก็แอบแต่งบ้านนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิป MeepCity นานแอบแต่งบ้านนิดนึงเหมือนเดิม
ลาก่อนเราไป
ก็อยากจะสำรวจบ้านอยากจะรีวิวบ้านให้เพื่อนดู แต่บ้านจริงแหละมันบ้านไม่ได้ต่างจากเดิมมากแต่ว่า
คามุยหายไป
ในสัปดาห์นึงก็ต้องมีคลิปอ่ะ
ก็ไม่งั้นเราคามุยไปแล้ว
อ้าว
อาแฟ reset
เอาไปคามุย
เพราะว่าอาแฟ skin อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ว่ามาหาเราเลย
โอเคเอาไปมาแล้วไปมาแล้ว
ตอนนี้ เรากำลังใช้ชีวิตครอบ
เอาอยู่ไหนเอาอยู่ไหนอาซานฮัลโหล
เรามากินผลไม้ทุกคนตอนนี้พวกเรากำลังแต่งเป็นพวกเราไปเล่นเป็นครอบครัวของเทพกัน
ติมไม่ต้องบอกตีมให้ติม พูดแล้วอายเลย
ไอ้
เสียง ASMR การกินแอปเปิ้ล
มันที่พระบิดา มาแล้วครับบูมเอ้ยมาแล้ว ใช่
โอเคเพื่อน เสียง ASMR การกินแอปเปิ้ล
กินองุ่น
โอเคแอปเปิ้ลหมดแล้ว
เดี๋ยวได้ยินต่อเหรอเฮ้ย
แอปเปิ้ลติดคอ
ออโต้
ฮะ
เดี๋ยวออโต้มองมาที่เรานะคอยดูนะ
โอเคมองอยู่ เว้ย
เร็วๆกินไอติม
กินด้วยกินด้วย ถ้ากิน มาหลับเอ้ยเดี๋ยว มันยัดเอาหุ่นเข้าหัวใจเหรอเมื่อกี้เพื่อนดูนะ
กินน้ำดีกว่า
ครับ เอามากินเอาหุ่นทางหัวใจเอามาโคตรสุดเลย
ไอติมมันสีเหลือง บ้าที่สุดทำมาจาก
นี่ไอติมยักษ์คู่
ปัสสาวะของพระบิดาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไอติมสีม่วงไอติมยักษ์คู่สีม่วง
แล้วเรากินกล้วย ไอติมแท่งหนูได้ยักษ์คู่รสฉี่พระบิดา
สีพระบิดา
เราได้สีฟ้าทุกคน
อะไรสีฟ้าแล้วทำไมเราได้สีม่วงอ่ะ
เราได้ผสมสี
ถ้าเราสุ่มสี
เดี๋ยวเราเอาไอติมหนูได้สีแดง เฮ้ยได้สีฟ้าไม่สีชอบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อตู้เดี๋ยวซื้อ ห้อง <laughs> ซื้อของในห้องครัวเพิ่มดีกว่า
เอาเป็นตุ๊กเตาอบไม่ต้องเตาอบอ่ะ
โอเคได้ เพื่อนขอโทษจริงๆคือไม่ได้ถ่ายคลิปนานมันก็จะเสียง อย่างนั้นแหละ
ได้สีเขียวทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวเสียงติดลิขสิทธิ์เสียงติดลิขสิทธิ์ เอาอะไรเดียเนี่ย
ปิดยังไงอ่ะ ปิดได้ไหมอะ
ปิดได้ละปิดได้ละอันนี้มัน อบของได้ไหมนี่มันอบของได้ไหมจิมอันเนี้ย
เราสวบองุ่นทั้งลูก
อันนี้อบของได้ใช่ไหมจิม
ฮะ
อันนี้อบของได้ใช่ไหม
อบได้
โอเคเดี๋ยวเลือกสีก่อนเอา
ต้องห้ามแต่งตัวนะเวลาถ่ายคลิปอ่ะ
ทำไมอ๋อ
มันมีเสียงเพลง
ไม่เราปิดเสียงเพลงไปแล้ว
โอเคก็ยังเชื่อ ทุกคนเดี๋ยว
ชมพูแล้วกัน
วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีกินการกินองุ่น
เอาเงินหมดเงินไม่พอ
ไอตี้ไอตี้อยู่ไหน
พี่ไม่มีตังค์
กี่บาทอะ
ไม่มีตังค์
ไปตกปลาไหม
เงินหมด
ในหมู่บ้านเล็กมีที่ตกปลานะ ไอตี้มีเกินไม่นะ อาจารย์ ก็เข้าได้นี่ต้าไม่ได้รับ อาจารย์
เอาอ๋อเพื่อนเขาได้ใช่ไหมเนี่ย
เคยดูนะ จะมาสาธิตวิธีการกินองุ่นที่ถูกต้อง
ไม่มีอะไรซื้อห้องครัวตอนนี้เงินไม่พอ
เดี๋ยวไปตกปลากันไหมต้าหนูรับ
ไปตกปลาไปตกปลาใช่ไหมไปตกปลาไปตกปลา
หนูรับตู้อยู่หน้าบ้านหนู
ไม่งั้นมันจะน่าจะไม่มีคอนเทนต์ถ้าเกิดไม่ไปตกปลาอุ้ยแต่หญ้าสวยนะ
ไปเลยเรา เราเห็นตัวเรา
แต่หญ้ามันสวยมากเลย
อุ้ยแหลกมากเลย
เว้ยซันทำไมทำเป็นตัวอย่างเงี้ย
มันไม่เท่เลยอ่ะมัน เหมือน MeepCity เขาเสริมขาใหม่ให้อ่ะ
โอ้
ไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่ทำไมของเราเสริมมาแล้วเหล็กอ่ะแต่ทำไมของเราไม่เหล็กอ่ะ
ทุกคนทุกคนมาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้เลย
แป๊บแป๊บ
แต่ตรงนี้หญ้าสวยมากนะเพื่อนมัน
แล้วว่าเราไม่เหล็กนะ อันนี้ไงต้นมาแล้วต้นหญ้านะต้นหญ้า
โอ้เดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนแต่ว่าเมื่อกี้เกิดข้อสงสัยหนึ่งก็คือ เจ้าของเกมเขาอัปเดตอะไรอะแฟนเพราะเมื่อกี้ตอนที่เรากำลังจะถ่ายคลิปตอนแรกอะอยู่ดีมันก็ดึงเด้งว่าอัปเดต ก็เลยเลื่อนเวลาถ่ายคลิป
เอาไปไปกันไอติมไปบอกปลากัน
เอาไปบอกปลาไปต่อปลาเอาซันตามมาเดี๋ยวเราบินไปดีกว่าน่าจะเร็วกว่า
ตามหาไอติมอยู่เนี่ย
บินในปีกนี่เลยเท่
เราบินไม่ได้ แต่บินมันไม่ช่วยให้เวลขึ้นเลย
เอาเดี๋ยวมันบินไม่ได้แล้วอ่ะ
เออบินไม่ได้บินไม่ได้ ไหนอะขอดูหน่อย
เนี่ยมันบินไม่ได้แล้วมันเป็นท่าเดินอ่ะ
ก็เราไปต้องมา
เจ้าของเกมเขาอัปเดตอะไรเนี่ยมันเป็นท่าเดินอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเดินวนนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ทางมาตามมาเลย
โอเคเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยแต่ปีกเท่นะปีกเท่นะใส่เล่นได้อยู่
เออก็สกิปไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ
ใช่ฉันเจ้าของเกมเขาเพิ่งอัปเดตอะไรบางอย่างอ่ะ
มันไม่ได้ช่วยให้วิ่งเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตนะ
เอามัน
เกมมันดูแบบมันดูแหลกๆเกมมันดูแปลกๆอ่ะมันดูมีของบางอย่างหายนะมันดูแบงๆมันดูแบบ
ปลาเอ้ยไม่ตกไม่ตก
อาแฟ เอาเราตกปลาไม่ได้เพราะว่าตกปลาไฟบั๊ก
มาเดี๋ยวก็ได้เลย
แฟจะร้องไห้ต้องรีตัวอีกแล้ว
โป้งเก็บอ่ะ เดี๋ยวออกแล้วก็เอาได้เฉยได้ไม้สีม่วง
เอาไปต้องออกเข้ามาอีกแล้วอ่ะ
แล้วไปเข้าสู่
อุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ได้33 คอย33 คอย
ร้องไห้ว่ะ
โอเคมันดูแปลกๆมันดูบั๊กๆแปลกๆเรื่องเกมมันดูบั๊กๆกันแล้วว่ะ ไม่โอเคเพื่อนเมื่อกี้ขอโทษที่ปิดไมค์พอดีแม่บุกอีกแล้ว แม่ชอบบุกกลางถ่ายคลิปเดี๋ยวประจำเลย
ไม่ได้ติดตัวแล้ว
ใครเป็นยูทูบเบอร์จะเข้าใจนะเพื่อนว่าแม่ชอบบุกกลางถ่ายคลิป โอเคเพื่อนเอาซ้ำสอง ฮะทำไม อ๋อโอเคนะ
โตโต้ออกจากตกปลาทำไม
เอาไป ขอโทษเอาไป เอาไปออกเกมเข้าใหม่รอบสองเอา เดี๋ยวเราไปขายในเมืองก่อนนะเพราะตอนนี้น้องบอกว่าต้องไปขายปลาในเมือง
กลิ่นมันแรงมากเลย
แต่เขาอัปเดตอะไรอะทำไมปีกเป็นอย่างเงี้ย
อัปเดตที่ไม่อยากให้อัปเดต
ต้องรอน่าจะต้องรอให้เกมมันดีขึ้นก่อนเพื่อน เนี่ย
จะเล่นแบบโซนิกใช่ไหม
โซนิกไม่เล่นแต่มันก็ชอบ
เขาพัฒนาดีขึ้นเยอะเลยนะโต้
เราไม่ชอบเดี๋ยวมันเราไม่ชอบแนวมันตั้งแต่แรกแล้วอะ
ถ้าเมื่อกี้โต้ตกปลาได้กี่ตัว
ได้9 ตัวฉัน
ตอนนี้เราได้10 ตัวแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปขายปลาในเมืองก่อนแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแฟนมาเดี๋ยวแฟนรีบมาเลย เกมมันอัปเดตแล้วมันค้างๆอ่ะเพื่อนมันอัปเดตอ่ะมันอัปเดตแล้วค้างๆแปลกๆมันไม่ได้ค้างหรอกแต่มัน bug เรียกว่ามัน bug มากๆเลย แค่ไฟเดี๋ยวไฟไปเอ้ยไฟระวังที่ตกปลาด้วยไฟ เอาไฟหาที่อะไรทำไปก่อนเดี๋ยวเราไปขายปลาในเมืองแป๊บ
ได้ได้ได้ ตัวสุดท้าย ลาไปไหนหมด
นี่
เราไปหาบ้านออโต้แป๊บ
เราไม่มีบ้านครับเพราะเราไปในเมืองแล้ว
แล้วใครตกปลาอยู่ข้างๆเราเนี่ย
มันมีคนตกปลาอยู่นั้นคน
โต้อยู่ไหนอะ
ไปขายปลาในเมือง
โอเคเดี๋ยว
เนี่ยมันดูบั๊กบั๊กแปลกๆนะเพื่อนมันไม่ได้ค้างมันบั๊กอะ
เดี๋ยวไปหานะ
เนี่ยมันบั๊กบั๊กแหละ อุ้ยเดี๋ยว ได้96 บาทเลยอะ
ยูทูบเบอร์ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะ
อาจจะไม่ต้องมาอาจจะไม่ต้องพามาอาจจะไม่ต้องพามาเดี๋ยวกลับเอง อ้าว
ฉันจะไม่กินสิ่งนั้นอีก Hey guys นะ รสชาติ
เนี่ยเพื่อนมันดูค้างๆแปลกๆอะแล้วว่า
เหมือนพระบิดาเลย รสชาติเริ่มดีมาก
นี่กี่โมงวะเนี่ยเปิดโทรศัพท์ดูแป๊บนึง
โอโต้จอยเรา
โอเค
I 13 Y I K I T T I T U C H O
เอโอที่ตัดออก โอเคโอเคมาแล้วเดี๋ยวรออาซันมาก่อนเพราะอาซันย้ายตามเราไปโอเคบ้านเราอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลย
ไอ้บ้านหลังสีม่วงๆนั่นเหรอ
ใช่บ้านอยู่นั่นแหละไอ้บ้านเราหลังสีเขียวไปบ้านหลังสีเขียวหลังคาชมพู สีเขียว
ยีราฟสีเขียว
ไม่น่าเชื่อแฟนลุงมุกกันนะ
ก็ปัด TikTok เจอตลอด
เอาบัตร TikTok เจอตลอดเอ้ยนึง
Hey guys ออโต้
โทรศัพท์เด้งมาหนึ่งนะเพื่อน รับเงินรางวัลเซเว่นอีเลฟเว่น 25,000 บาท
ช่างมันก็ออกไปเลย
ชิงโชคไม่เอา
เราไปเล่นเกมก่อนนะบ๊ายบายเราจะเล่นMeepCity
อันนี้ห้องเกมเพื่อนทุกคนน่าจะจำได้จากคลิปที่เป็นดราม่า
เดี๋ยวเรามานะเราขอไปในเมืองแป๊บ เราจะเล่น MeepCity ใน MeepCity
ใช่เพื่อนเล่น MeepCity ใน MeepCity
ตัวละครของมันดูแปลกๆอะไม่ได้แปลกธรรมดาด้วยค่ะมึงแปลกมาก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงนะ รู้สึกว่าเราเห็นอะไรบางอย่างตรง มันคือรองเท้าโอเค
มันเล็กมาก
มันอันเล็กมากๆ เห็นไหมตรงที่เมาส์ชี้อะ
ถ้าถ่ายรูปใน MeepCity แล้วก็ใส่ไม่ได้นะมันจะต่อตรงนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายปกก่อนเลยว่ะถ่ายปกถ่ายปกมาตรงนี้มาถ่ายปกมาถ่ายปก
ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้เดี๋ยวคนแอคท่า
ตรงไหนนะตรงไหน
ตรงนี้มาตรงจุดถ่ายเปิดคลิปเลย เดี๋ยวนะ
อาจารย์อย่าบังเราไปไกลๆ
เอ้ยเดี๋ยวน้องขโมยน้องขโมยบางมาหนึ่งเดี๋ยวเอาใหม่น้องขโมยไปก่อน น้องขโมยเป็นมีฟโอ้โหซัน
แล้วตัวสูงสุดเลยไหมเฮ้ยต้องกดตรงไหนอะ
กด นี่ ปกคลิป
control เหรอ
ไม่ใช่ control ทำ
ใช่เหรอ
นี่
C V
ไม่ใช่ซันกดเอ้าคลิปหลุด เฮ้ยคลิปไม่หลุดเหรอ คลิปไม่หลุดเหรอเอ้าไม่น่าเชื่อคลิปไม่หลุดปกติทำแบบเมื่อกี้คือคลิปหลุดแน่นอน1,000,000%เลยนะเมื่อกี้
เราหลุดเหมือนถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ
ใช่
น้องน้องมาเอง
FC เหรอไม่ใช่ FC ไม่ใช่ FC ของเนี้ย
กดตรงไหนอะต้อง
รับแอปไปก่อนแล้วกัน
ไทยกี่วีครับ หนูขอไปตกปลาเพิ่มก่อน
นี่โอเคได้ปกคลิปแล้วเพื่อนเอาว่าคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะปิดคลิปแล้วนานแล้ว